สนับสนุนโดย ตำนานโคขุนโพนยางคำ ริมถนนราชพฤกษ์ข้างวัดทอง เค ที บี เอส เอ็ม อี Alert รายงานสดเงินเข้าเงินออกถึงมือคุณทันที ชิเซโด Professional Thailand e-Service อิสระในมือคุณทุกที่ทุกเวลาอิสระที่มากกว่าจาก One to Call
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะมาเรียกน้ำย่อยค่ะจากละครเวทีนะคะเรื่องปีศาจโสภานั่นเองแต่ว่าตอนนี้ค่ะเรื่องราวต่างๆของปีศาจโสภาจะน่าสนุกน่าติดตามแค่ไหนนะคะบรรยากาศของการซักซ้อมเป็นยังไงแล้วก็วันจริงเนี่ยจะมีความพิเศษอะไรมาฝากกันบ้างจะมีตัวแทนค่ะจากสองสาวนะคะน้องพลอยณัชชาสวัสดิ์รักเกียรติค่ะอันนี้เป็นนักแสดงนำนะคะแล้วก็น้องปิ๊งถิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะโปรดิวเซอร์นะคะสวัสดีค่ะทั้งคู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูดูแล้วคุณผู้ชมทางบ้านอย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นรายการการการศึกษานะ <laughs> แต่ว่าสองสาวเนี่ยเป็นตัวแทนจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั่นเองจะมา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แนะนำกับละครเวทีเรื่องนี้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เรื่อง
ปีศาจโสภาค่ะ
เปลี่ยนสสภา
ปีศาจต้องดูแบบโอ้ยน่าน่ากลัวน่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมน่าเกรงขามโสภานี่คือสวยปีศาจที่สวยทำไมต้องเป็นละครเวทีเรื่องนี้คะ
อืม
อ่าพลอยก่อนเลยค่ะ
อ่า
<laughs> ค่ะก็จริงๆ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเกี่ยวกับการผจญภัยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นแนวแฟนตาซีนิดนึงนะคะ ก็เลยจะเป็นเหมือนจะเจอกับปีศาจมีเด็กๆเนี่ยค่ะ
อืม
มีเด็กไปผจญภัยไปเจอกับปีศาจแล้วก็ไปเออเจอเกมท้าทายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวให้เล่าเดี๋ยวให้เล่าเรื่องย่อแน่นอนเพราะคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะยังสงสัยอยู่นะคะว่าปีศาจโสภาเนี่ยมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้างแต่ต้องถามทางด้านของน้องปิงซึ่งน้องปิ
ค่ะ
ค่ะ
งเนี่ยเป็นคนดูแลภาพรวมทั้งหมดรับผิดชอบหน้าที่อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก็คือในส่วนงานของปิ๊งเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยก็คือจะดูแลภาพรวมของงานเพื่อให้งานเนี่ยละครเวทีครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
move on ไปถึงวันสุดท้ายที่ประสบความสำเร็จ ก็คือโดยรวมเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ระดมทุนหาสปอนเซอร์นะคะ
อืม ค่ะ
ขายบัตรเอง แล้วก็ทำงานประชาสัมพันธ์
อืม
รวมถึงเกี่ยวกับในเรื่องการบริหารนะคะทรัพยากรใช่ค่ะของละครเวที
ทั้งหมดเลยถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นคือเรื่องของการประชาสัมพันธ์ อยากจะให้น้องปิ๊งบอกนิดนึงค่ะว่าการจัดละครเวทีครั้งนี้
ค่ะ
ปิ๊งบอกพี่ว่าพิเศษไม่เหมือนกับละครเวทีทั่วไปที่นักศึกษาทำกัน พิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ คือละครเวทีเนี่ยหลายๆคนคงมองอะค่ะว่า
ค่ะ
Spook the Musical ของเราเนี่ยนะคะจะเป็นละครนักศึกษาหรือเปล่าสเกลนักศึกษาหรือเปล่าแต่ปิ๊งแบบขอให้ให้มองมุมใหม่เลยค่ะเพราะว่าศิลปกรรมละครเนี่ยนะคะไม่ได้จัดละครเวทีแบบนี้เนี่ยมานานแล้วพอสมควรเพราะว่าคนของเรามีน้อยด้วยปีหนึ่งก็สามสิบไม่เกินสี่สิบคนนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พอดีได้สบโอกาสดีๆก็เลยมีการรวมตัวของศิษย์ปัจจุบันแล้วก็อาจารย์เนี่ยมาร่วมมือสร้างละครเวทีเรื่องนี้ขึ้น
คือร่วมแรงร่วมใจกันนะทำให้ละครเวที
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ออกมาสมบูรณ์แบบและเป็นมืออาชีพมากที่สุด
ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นแล้วมาทางด้านของนักแสดงนำบ้างดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เล่นเป็นอะไรจ๊ะ
ก็เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นเด็กค่ะก็
ปัจจุบันก็เด็กแล้ว <laughs> ยังรับบทเป็นเด็กอยู่
<laughs> ก็ คือเรื่องนี้จะไม่มีนางเอกพระเอกนะคะจะเป็นแนวแฟนตาซีมากกว่าก็จะมีเด็กไปผจญภัยก็คือพลอยก็จะรับบทเป็นเด็กเนี่ยค่ะแล้วก็ไปเจอด่านท้าทายต่างๆค่ะ
ค่ะ อ่า อืม เขาต้องไปผจญภัยอะไรทำไมถึงต้องมีปีทรงปีศาจแล้วทำไมปีศาจต้องสวยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเล่าเรื่องย่อยฟังได้ไหม
<laughs> ก็ได้ค่ะจริงๆคือเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเด็กที่ไปผจญภัยก็จะเจอปีศาจพอดีคณะเราเนี่ยมีเออ
ปีศาจเยอะ
ใช่ค่ะ <laughs> มีไม่มีมีเขาเรียกว่าอะไรมีนักศึกษาหน้าตาสวยเยอะ <laughs> ก็เลยเป็น
อ๋อ
อาจารย์น่าจะด
ปีศาจปีศาจโสภาเนี่ยแหละค่ะก็จะมีน้องแมทพิรณีนะคะที่
ีอ่า ค่ะ
อืม
เป็นเออเป็นดาราก็จะสวยๆก็จะมาเป็น
นางเอกอ่า
ก็จะมาเล่นเป็นปีศาจเนี่ยแหละค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
จะมีด่านผจญภัยเนี่ยค่ะแล้วก็ทำให้เห็นถึง เอ่อความความบริสุทธิ์ของเด็กที่แบบเออผ่านโจทย์ต่างๆไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คล้ายๆถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกไม่ออกไงนึกถึงแบบว่าการไปชมอ่าไปการผจญภัยในโลกที่แบบว่าเหมือนกับโลกที่แบบว่าค้นหาไม่เจอเป็นโลกในฝันอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับเรื่องอะไรนะนาเนียนี่ก็ใช่นะใกล้เคียงไหม
ค่ะ
อ่าเป็นอารมณ์นั้นค่ะแต่อันนี้จะมีสะท้อนสะท้อนเออสังคมปัจจุบันด้วยนิดนึงก็จะมีพูดถึงเออเรื่องการรักษาทรัพยากรธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการ
ประมาณนั้นนะเนอะอารมณ์แฟนตาซี อื ม ก็คือเอามาเกี่ยวพันกับปัจจุบัน
ใช่ ค่ะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอยากจะให้ช่วยดูแลกันเรื่องป่าไม้เรื่อง
อืม
เนี่ยค่ะเพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้ง
เพราะว่าน้องพลอยเนี่ยในเรื่องจะเป็นคนไปตัดไม้เอง
ไม่ใช่ค่ะ
เอาเหรอ <laughs> ค่ะ แล้วพวกเรามารวมตัวกันขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็ภาพยนตร์อย่างที่บอกอ่ะละครเวทีเนี่ยอย่างที่บอกไปเรื่องย่อเป็นแบบนี้ การร่วมแรงร่วมใจกันก็มีหลายฝ่ายมากๆ แล้วทั้งตัวของนักศึกษาเองภาคปัจจุบันเนี่ยมีใครช่วยทำอะไรกันบ้างคะ
โหเยอะค่ะ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ตอนแรกเดี๋ยวเราก็ตั้งฝ่ายตั้งทีมดูแลโอเค
ค่ะ
คนนี้เป็นหัวหน้าตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ย แต่ละคนก็ทำทุกหน้าที่บ้าง บางคนทำหลายหน้าที่บ้าง เพราะว่ายังไงทุกคนก็ทำด้วยใจอะค่ะ อยากให้ละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุด
คืออย่างปิงนี่ทำทั้งประสานงานโปรดิวเซอร์ด้วย แล้วก็ทำเรื่องการตลาดด้วย ด้านพลอยเป็นนักแสดงแล้วทำอะไรอีกลูก
ของพลอยจะเป็นนักแสดงนี่แหละค่ะ เพราะว่าในละครเวทีถ้าเป็นส่วนของ musical เนี่ยจะใช้เวลาซ้อม
เยอะ
นานเยอะมาก แล้วตอนนี้เราก็ซ้อมมาสี่สี่เดือนแล้ว
เดือน
เต็มๆเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเรื่องเอ่อปีศาจโสภาเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของวรรณกรรมที่อ้างอิงจากหนังสือเล่มไหน แต่ว่าเป็นเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ที่แต่งกันเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คืออาจารย์ของเราเนี่ยคือมาช่วยแต่ง แล้วก็ในส่วนการกำกับเนี่ยอาจารย์ก็ลงมาดูเองก็คือครูครูติ๋มสมพรฟูราชนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ได้ครูสุพัฒนาที่เป็นมือหนึ่งในการจัดแสงสีเสียงของประเทศไทยเนี่ยมาจัดแสงสีเสียงให้กับละครเวทีเรื่องนี้ด้วยแล้วก็ดรอาจารย์พรชัยศรีประภัยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็มาเขียนบทเพลงเพราะๆในละครเวทีเรื่องนี้ เท่ากับว่าละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยครบรูปแบบค่ะ
ทั้งเสียงทั้งแสงทุกอย่างทั้งเพลงด้วย
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ
ใช่
ตัวที่สำคัญมากนอกจากน้องพลอยเป็นตัวเดินเรื่องแล้วเนี่ยปีศาจสวยๆมีเยอะแยะแล้วเนี่ยนะคะ ยังมีเรื่องของปีศาจที่บอกว่าเป็นตัวเมนเลยใช่ไหมเป็นใครนะ
อ๋อ อันนี้เราได้เอ่อดารารับเชิญมาค่ะ ก็จะมีพี่นาย
ค่ะ
ครูนาย
ครู
คุณนาย
มานพมีจำรัดค่ะ
นาย
อืม
ที่เป็นเรียกว่าเก่งมากๆในเรื่องการแสดงนะคะก็
ใช่ค่ะ
ฝีมือนี่คือการันตีเลยว่าร้ายเหลือจริง
การันตีค่ะก็คือรับรองว่าละครเวทีเรื่องนี้สนุก
ใช่ค่ะ
ๆ ค่ะ
แน่ๆ เต็มอิ่มค่ะ
อืม
นักแสดงคุณภาพครบครันจริงๆ ก็คือนอกจากจะมีพวกเราที่เห็นเห็นอยู่แล้วเนี่ย ก็จะมีแขกรับเชิญพิเศษที่มาบ้าง ตอนนี้ซาร่า เอ เอฟ สาม ค่ะที่
ด้วย
เป็นนักร้องไปออกเทปที่เมืองจีนแล้วเนี่ย ก็ให้คิวเวลามาแสดงละครเวทีที่ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ครบรสจริง ๆ นะคะ แต่ว่ามาขอเจาะลึกค่ะเรื่องของบทบาทที่น้องพลอยแสดงนำแล้วก็เรื่องของการซักซ้อมบ้างดีกว่า น้องพลอยยากไหมแต่มิวสิคลคงไม่ยากนะน้องพลอยอ่ะอืม
ค่ะ อื้อหือยากนะคะ ปกติพลอยร้องเพลงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของศิลปกรรมเราเรียนเรื่องการแสดงละครเวที แต่ถ้าเกิดละครเวทีที่เป็นเอ่อ musical เนี่ยถือว่ายากมากๆด้วยค่ะ
เพราะวิธีการร้องจะคนละแบบใช่ไหมน้องพลอย
ต้องใช้พลังเยอะมากๆ
แล้วตัวเล็กมาก
blocking ใช่ค่ะแล้ว blocking ก็ต้องแม่นมากๆ เพราะว่าเวลาเราต่อบทกันเนี่ย ถ้าเป็นละครเวทีเฉยๆเนี่ยก็ยากแล้ว แต่ถ้าเป็น musical มันต้องให้แบบบล็อกมันต้องพอดีเพื่อความแบบลงตัวทั้งหมดอะค่ะ
อืม
ก็ต้องซ้อมเยอะมาก
น้องพลอยโอ้โหแล้วน้องพลอยร้องทั้งหมดกี่เพลงจ๊ะ
ๆ ร้องทั้งหมดประมาณ สี่ เพลงค่ะ ก็จะมีทั้งร้องเดี่ยวด้วย
สี่เพลง
แล้วก็จะมีเป็น musical ที่ร้องกับเออน้องคอรัสด้วย แล้วก็
อื ม
ใช่ค่ะกับนักแสดงคนอื่นๆด้วย
น้องปิงร้องกี่เพลงจ๊ะ
อ๋อเราร้องร้องทุกเพลงค่ะ แต่ร้องอยู่ข้างล่างเวทีนะคะ
เออต้องช่วยซ้อมให้เพื่อนว่างั้นอืมแล้วการซักซ้อมอะค่ะเราเมื่อกี้บอกว่าซ้อมกันสี่เดือนเต็มๆใช้เวลาในการซ้อมแต่ละวันนานแค่ไหนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ก็ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ เราก็จะมีการเป็นเหมือน
ค่ะ
first read ก่อนค่ะ ก็จะมาอ่านอ่านบทก่อนมาต่อบทกัน
อืม
แล้วก็จะมีนัดแยกวัน
อืม
นัดแยกวันเป็นแต่ละซีนค่ะแต่
ว่าใครเข้ากับใครคู่กับใคร่บ้างในสิ่งนั้น
ใช ค่ะ ใช่แต่อย่างช่วงนี้ก็ใกล้จะวันแสดงแล้วนะคะก็ซ้อมทุกวันค่ะและอย่างพลอยเป็นเป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยก็
ๆตีห้ายันเที่ยงคืน
สี่โมงยันเที่ยงคืนค่ะเพราะว่าใช่ค่ะหลังเลิกเรียนก็ซ้อมเลยทุกวันค่ะ
<laughs> โอ้จริงอ่ะ อืมถ้าอย่างนั้นเรามาเมาพวกปีศาจกันบ้างดีกว่า <laughs> ว่าแต่ละคนในกลุ่มเพื่อนเรานะคะเห็นบอกว่าปีศาจแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นแล้วเขาไม่ห่วงสวยเหรอมาแต่งเป็น
ค่ะ